ใครที่กำลังมองหาโซฟาที่ปรับนอนได้ แต่เป็นในสไตล์หรูหรา วันนี้พลอยแนะนำรุ่นนี้เลยค่ะ โซฟารุ่นว่าเฮเดที่มีขนาดหน้ากว้างอยู่ที่ 3 เมตร ตกแต่งขอบด้วยสแตนเลสแท้ 304 เป็นสีทอง พร้อมหมอนอิงที่แถมไปให้ด้วยถึง 4 ใบ โดยพนักพิงก็สามารถปรับได้ถึง 3 ระดับ และลูกค้าก็ยังสามารถเลือกทั้งสีและวัสดุของผ้า โดยมีแบบให้เลือกมากถึง 50 แบบ ทั้งหมดนี้มาในราคาเพียง 29,900 บาทเท่านั้นค่ะ โดยเรามีหน้าร้านที่ถนนสาธุประดิษฐ์ติดริมถนนใหญ่ ตรงข้ามกับปากซอยสาธุประดิษฐ์ 54 ร้านเปิดทุกวันตั้งแต่ 9 โมงครึ่งถึง 6 โมงครึ่ง แถมยังจัดส่งฟรีพร้อมติดตั้งให้ทั่วกรุงเทพแล้วก็ปริมณฑล และยังมีบริการจัดส่งให้ทั่วประเทศ แต่ในแต่ละจังหวัดเนี่ยจะมีค่าจัดส่ง ซึ่งแต่ละจังหวัดค่าจัดส่งไม่เท่ากัน ลูกค้าสามารถทักแชทหรือโทรมาสอบถามได้ที่เบอร์ของพลอยด้านล่างได้เลยนะคะ